ก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับ เป็นโค้ดล่าสุดเลยนะครับ ที่รายการแข่ง เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็ เออก็เดี๋ยวมันจะมีโค้ดอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับ ก็โค้ดนี้ก็เสียดายนะครับ ผมมาใส่ให้ทุกคนไม่ทันนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้แจกโค้ดสุดท้ายนะครับ ก็วันนี้ก็โค้ดสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นโค้ดเกี่ยวกับได้รับฮีโร่ห้าตัวฟรีนะครับ ก็คือให้เลือกนะครับ ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยที่นี้ผมมาอัดคลิปไม่ทันนะครับ คือผมเร่งแล้วนะครับ ก็ผมมาไม่ทันนะ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัดคลิปไวๆลงไวๆนะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ